เซอร์ไพรส์น้องบิ๊กไบค์นะครับ อ่า นี่หยิบขึ้นตรงนี้ลูกนี่หยิบมือสองมือขึ้น มันมีกล่องข้างในนั่นแหละ เอาเอา นี่ นี่
อะไร
คืออะไรอ่ะ ค่อยๆแกะลูก
ไหนจะโย่
หืม
ไหนจะโย่
รอ เฮ้ย เป็นไงครับ เฮ้ย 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 กดปุ่มหนึ่งลูก อือหือ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับ นี่ อันนี้ อันนี้ปุ่ม ปุ่มเนี้ย กด กดปุ่มข้างบนนี้ แล้วก็มันก็ยกขึ้นได้ด้วย แล้วก็ยกขึ้น กดแล้วก็ยกขึ้น ใช่ นั่นไง โอ้โห เอาไหมลูก
เราชอบ
ตื่นยัง
เราใส่กันไหมอ่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบครับ อาหารหน้ามาขอบคุณครับคุณพ่อด้วย ขอบคุณครับ เก่งมาก เอาไว้ติดตามตัวบิ๊กไบค์นะครับ เดี๋ยวบิ๊กไบค์หายนะครับ